ตอนที่ แปด เส้นทางป้ายหมอกเมฆา สำนักเทียนอวินกับการฝึกฝนขั้นลึก แสงอรุณอ่อนจางหลอดผ่านม่านหมอกขาวที่ปกคลุมเหนือหุบเขาสูงเสียดฟ้า ภูเขาแห่งนี้ไม่มีชื่อปรากฏอยู่บนแผนที่ใดในหล้า และไม่ปรากฏแก่ตาเปล่าของผู้มีใจวุ่นวาย มันถูกขนานนามอย่างลับๆ ในหมู่ผู้ฝึกเซียนว่า เทียนอวิน ดินแดนซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักลึกลับ ผู้ฝึกวิธีแห่งฟ้า หลินไหวเดินเคียงคู่มากับชายในชุดคลุมดำที่เธอเพิ่งรู้จัก มิกซ์ระหว่างมิตรและครู การเดินทางสู่เทียนอวินต้องผ่านสะพานไร้เงาที่ทอยาวกลางอากาศ โดยไม่มีเสา ไม่มีราว และไม่มีปลายทางที่ตาเปล่ามองเห็น แต่เมื่อพลังในใจมั่นคง พลังจักรวาลจะเปิดทางให้ก้าวต่อไปได้ สถานที่นี้คือจุดเริ่มต้นของการฝึกระดับสูงอย่างแท้จริง ชายคลุมดำกล่าว ก่อนที่ชื่อของเขาจะหลุดจากปากเป็นครั้งแรก ข้าชื่อไบหลงเฟิง ชื่อที่แฝงด้วยความแข็งกร้าว สง่างาม และเสียงจากพลังระดับสูง ดังก้องอยู่เบื้องหลัง ราวกับนามนี้ไม่ได้เอ่ยขึ้นเฉยๆ แต่เป็นคำสาปหรือสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง หลินเหวยพยักหน้าช้าๆ เจ้าช่วยข้ามาก ข้าจะไม่ลืมชื่อของเจ้า เธอกล่าวอย่างแน่วแน่ บทฝึกแรก พลังระดับห้า กำเนิดจิตจักรวาล ในลานฝึกขนาดใหญ่ที่ปูด้วยหินอาคอมสีขาว หลินเหวยยืนกลางวงเวทที่วาดด้วยลวดลายซับซ้อน แผ่นยันประหลาดลอยเหนือศีรษะเธอ บ่งบอกว่าเวลานี้คือช่วงแยกจิตปัจจุบันออกจากอดีตกาล เพื่อให้เข้าสู่ขั้นที่ห้า กำเนิดจิตจักรวาล ลำดับขั้นพลังเลเวลห้า เริ่มต้นชี รวมแก่นพลัง หลอมวิญญาณ เปิดเส้นมิติ กำเนิดจิตจักรวาล เชื่อมโยงโลกฟ้า เกลื่อนมิติ ผนึกวิถี สร้างสัจธรรม เป็นหนึ่งเดียวกับเต๋า การเข้าสู่ขั้นที่ห้าไม่ใช่การควบคุมพลังภายนอก แต่คือการยอมรับพลังจักรวาลเข้ามาภายใน หัวใจต้องกลวง จิตต้องแน่วแน่ และอดีตต้องไม่เป็นภาระ หลินเหวยหลับตา ลมหายใจของเธอแน่นนิ่ง โลกทั้งใบเงียบลง และแล้ว ความทรงจำเก่าราวกับมีดบางเฉียบ ฟื้นคืน เสียงกรีดร้องของแม่ในหุบเขา น้ำตาที่หลั่งไหลข้างร่างไร้ลมหายใจของพ่อ เงาแห่งเพลิงและเสียงหัวเราะของใครบางคน ทิ้งอดีตมิใช่ลืม แต่ต้องให้อดีตยอมรับว่าเจ้าจะไม่เป็นเหยื่อของมันอีก เสียงของไปหลงเฟิงเอ่ยดังก้องในจิตใจของเธอ หลินเหวยกัดฟันแน่น พลังกระแสใหม่เริ่มปะทุจากภายในร่างเธอ คล้ายแสงทองที่แตกกระจายเป็นหมื่นสาย เส้นลมปราณเริ่มเปล่งประกายอย่างเสถียรและราบรื่น เธอเห็นเส้นทางที่ทอยาวออกจากใจ กำเนิดจิตจักรวาลเริ่มขึ้นแล้ว สายตาที่จับจ้องจากเงามืด ณ มุมหนึ่งของสำนักเทียนอวินที่ปกคลุมด้วยศิลารูปเทพโบราณแตกหัก เงาเนียบงันของใครบางคนลืมตาขึ้น เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในสายลม นางคือผู้ถือครองจักรวาล เฮ้อ ดีแล้วที่นางมาสู่ที่นี่ ในดวงตาคูนั้นมีรอยดำที่หมุนวนราวกับหลุมมิติ เสียงอันไร้ตัวตนกระซิบอีกครั้งในใจมัน ถึงเวลาปลุกคำสาปแห่งความว่างเปล่า พลังแห่งความสัมพันธ์ สายใยที่ไม่อาจปฏิเสธ เมื่อการฝึกเสร็จสิ้น หลินเหวยทรุดตัวลงกับพื้น เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก แต่เธอยังยิ้มบางๆได้ เมื่อเห็นไปหลงเฟิงยื่นมือมาหา หล่อนจับมือเขาไว้ และรู้สึกถึงบางสิ่งที่มากกว่าแค่พลังประหลาด มันคือความเข้าใจ ความอบอุ่น และความผูกพันบางอย่างที่เธอไม่กล้าเอ่ยชื่อ หากเจ้าเหนื่อย ข้าจะเป็นเสาให้เจ้าอิง ไปหลงเฟิงพูดเบาๆ ดวงตาเขาแน่วแน่ ไม่มีรอยล้อเล่น หลินเหวยเบือนหน้าเล็กน้อย แต่หัวใจของเธอกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ